มีไฝแบบเนี้ย
หืม
<laughs>
<laughs> ไฟอะไร
มันเป็นสี่จุดเป็นสี่เหลี่ยมอะ
เพิ่งมีหรือว่ายังไง
มีตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ นึกว่ามาได้
เห็นป่ะมันเหมือนสี่เหลี่ยมเลยอะ
เออ เขาเรียกไฟนำโชค
หนึ่งสองสามสี่
อืม <laughs> นี่เรากำลังจะมาเริ่มสรุปงานกันนะฮะ แต่ว่าจะสรุปทันทีเนี่ย มันจะไม่มัน ยังไม่ได้เข้าเลยนะอ่ะ น้องแอร์ลองเลือกว่าอยากฟังเพลงไหน อันนี้คือเราใช้ TuneIn Radio นะฮะ เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันของ LG Optimus One อ่ะ ลองเลือก ดูว่าเพลงมันมีเยอะมาก มีทุกแนวนะครับผมสามารถเลือกกันได้ตั้งแต่เพลงเด็กยันเพลงแดนซ์นะครับ มีหมด อ่าลองเลือกได้ นะฮะระหว่างที่น้องแอร์ กำลังเลือกเพลงอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะขอ สรุปงานกันสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เรา น่าจะเป็นวันแรกที่เราย้ายเมืองนะใช่ไหมตอนนี้เรามาอยู่ที่ซูวอนกันแล้ว
ซูวอนที่มีอะไรนะ
ซูวอน ซูวอนมี